ชีวิตนี้เป็นของเรา ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกดำเนินชีวิตว่า จะให้เป็นไปในทิศทางใด จะเลือกเรียนในสาขาวิชาอะไร เราอยู่ในโลกเสรี มีสิทธิ์ที่จะเลือกเรียนได้ตามใจชอบ ตามความถนัดของตน การทำงานเลี้ยงชีพก็เช่นเดียวกัน จะทำงานในอาชีพใด เราก็สามารถเลือกได้ และเมื่อทำไปแล้วเกิดไม่ชอบใจขึ้นมา ก็สามารถเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้ แต่วิชาชีวิตนั้น คนส่วนใหญ่ ยังไม่ค่อยจะรู้กันเลย ว่าต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้ตนปลอดภัยไม่ตกไปในอบาย ให้เวียนวนอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว เพราะถ้าพลาดพลัดไปเกิดในอบาย โอกาสที่จะกลับมาเกิด เพื่อแก้ตัวใหม่เป็นเรื่องยาก เราต้องไปทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนาน เป็นล้านล้านปี หรือเป็นพุทธันดร จึงจำเป็นที่เราจะต้องศึกษา วิชาชีวิต โดยวางความเชื่อดั้งเดิมเอาไว้ แล้วเรามาศึกษาความจริงจากคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เราก็จะรู้ว่า วิชาชีวิตที่แท้จริงคือ ต้องละชั่ว ทำดีและทำใจให้ผ่องใส โดยหมั่นให้ทานอยู่เป็นนิจ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และหาโอกาสเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชีวิตในปรโลกจะได้ปลอดภัย และมีความสุขความเจริญไปทุกภพทุกชาติกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ยังบำเพ็ญบารมี เป็นสุเมธดาบสโพธิสัตว์ ได้ปรารภการบำเพ็ญเนกขัมมบารมีเอาไว้ว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ท่านยังยึดบารมีข้อที่สาม คือ เนกขัมมบารมี บำเพ็ญให้มั่นเถิด ถ้าท่านปรารถนาจะบรรลุโพธิญาณ ท่านจงเห็นภพทั้งปวงเป็นดังเรือนจำ ท่านจงมุ่งหน้าต่อเนกขัมมะ เพื่อหลุดพ้นไปจากภพ เปรียบเสมือนบุรุษที่ถูกขังในเรือนจำ ได้รับทุกข์ทรมานมานาน ย่อมไม่ยังความยินดีให้เกิด ในเรือนจำนั้น มีแต่จะแสวงหาความพ้นไปฉะนั้น พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ท่านศึกษาธรรมะ ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาหลายพระองค์ จึงทำให้เป็นผู้ที่เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต เช่น ท่านรู้ว่า ทำไมมนุษย์ จึงไปไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ทำไมกิเลสอาสวะ ยังฝังแน่นเกาะติดอยู่ในจิตใจของมวลมนุษย์ เหตุก็เพราะว่า มนุษย์ยังหลงติดอยู่ในเหยื่อล่อของพญามาร หลงไหลในเบญจกามคุณทั้งห้า ยึดติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ต่างๆส่งจิตออกไปนอกตัว ปล่อยใจไปตามกระแสโลก และไม่ได้ให้โอกาสกับตัวเองในการอบรมจิตเข้าสู่ภายใน เพื่อทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น กามคุณนี่เอง ที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ติดอยู่ในภพ แม้มีโภคทรัพย์สมบัติมากมาย แต่สภาพเป็นมนุษย์แล้ว หากมัวแต่เสวยบุญเก่า ที่เคยทำเอาไว้ หรือมัวทำมาหากินอย่างเดียว ไม่สั่งสมบุญใหม่เพิ่ม และไม่เพิ่มเติมความบริสุทธิ์ กายวาจาใจให้กับตนเอง โอกาสที่จะพลัดไปเกิดในอบายก็มีมาก ดังนั้นพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านจะมุ่งทำความบริสุทธิ์ เพราะเห็นว่าวิธีที่จะชำระ กายวาจาใจให้บริสุทธิ์ได้ดีที่สุด ก็ต้องหยุดการครองเรือน แล้วออกบวช หันมาหยุดใจ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเบญจกามคุณทั้งหลาย พระเตมี คือพระชาติหนึ่งของพระบรมโพธิสัตว์ ที่ยอมสละความสุขจากการที่จะได้ครองราชสมบัติ หันมาประพฤติพรหมจรรย์ เพราะท่านระลึกชาติได้ ตั้งแต่แรกเกิด เห็นชัดเจนว่า ถ้าครองราชย์ ก็ไม่พ้นที่จะต้องทำหน้าที่ตัดสินคดีความ ทั้งต้องสั่งฆ่าและจองจำผู้กระทำความผิด แม้จะทำถูกหลักกฎมนเทียนบาน ตัดสินถูกต้องเที่ยงธรรมตามคดีโลก แต่ก็ไม่พ้นกฎแห่งกรรม ไม่พ้นวิบากกรรม ปาณาติบาตที่จะทำให้ไปตกนรก แต่จึงเพียรพยายามทุกวิถีทาง ที่จะไม่ต้องขึ้นครองราชย์ ถึงขนาดแซงจะเป็นคนง่อยเปรี้ยเสียขา พูดได้แต่ไม่ยอมพูด ตั้งแต่อดทนต่อการถูกทดสอบทุกอย่าง หวังจะได้ออกบวช ชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์อย่างเดียว ซึ่งในวันนี้ หลวงพ่อจะได้น้อมนำเอาประวัติ การบำเพ็ญเนกขัมมบารมี ของพระโพธิสัตว์ มาเล่าให้ลูกๆทุกคนได้รับฟังกันนะจ๊ะ ณ ธรรมสภา อันเป็นสถานที่ประชุมกันเพื่อฟังธรรม และสนทนาธรรมของพุทธบริษัททั้งหลาย ภายในพระเชตวันมหาวิหาร พุทธสถานนั้นงดงาม มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น เป็นที่น่ารื่นรมใจ วันหนึ่ง ได้มีภิกษุหมู่ใหญ่ ผู้ใคร่ต่อการศึกษา ได้มาประชุมกันเพื่อฟังธรรมและสนทนาธรรม ในวันนั้น ที่ประชุมได้สนทนากันในหัวข้อว่า การเสด็จออกผนวชของพระบรมโพธิสัตว์ ในขณะที่ยังทรงเป็นเจ้าชายผู้งามสง่า สมบูรณ์พร้อมด้วยมนุษย์สมบัติทุกอย่าง ที่ใครๆก็หวังว่า พระองค์จะได้เสวยสมบัติจักรพรรดินั้น ช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ในคราวนั้น พระบรมโพธิสัตว์ ทรงประทับอยู่ในที่หลีกเร้น แต่สดับคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น ด้วยพระโสตอันบริสุทธิ์ ล่วงเลยโสตธาตุของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทรงเห็นว่า เป็นเวลาสมควร ที่จะทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย จึงเสด็จมาณธรรมสภานั้น ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ และตรัสถามถึงคำสนทนาที่ได้เริ่มต้นไว้ แต่ยังคงค้างอยู่ ว่าตัวแทนของภิกษุสงฆ์ กราบทูลได้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต ผู้มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ได้สละราชสมบัติออกผนวชในชาตินี้ ไม่น่าอัศจรรย์เลย แต่เมื่อครั้งเราตถาคต ยังบำเพ็ญบารมีอยู่นั้น มีความมุ่งมั่นในการสละราชสมบัติ ออกบวช นั่นเป็นความอัศจรรย์ยิ่งกว่า ครั้นตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงประทับนิ่งอยู่ พระภิกษุที่นั่งประชุมกันอยู่ในที่นั้น เห็นเป็นโอกาสเหมาะ ที่จะได้ฟังธรรมอันพิสดาร จึงทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในกาลก่อนที่พระองค์ยังบำเพ็ญบารมีอยู่นั้น ได้มุ่งมั่นสละราชสมบัติ เสด็จออกบวช มีเรื่องราวเป็นอย่างไร ขอพระองค์ทรงแสดงให้แจ่มแจ้งโดยเถิดพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ในอดีตกาล ในพระนครพาราณสี ของแคว้นกาสีอันมั่งคั่ง เนืองแน่นไปด้วยผู้คนมากมาย ซึ่งเดินทางผ่านไปมา เพื่อประกอบการค้าขายไม่ได้ขาด พระเจ้ากาสิกราช พระราชาผู้ครองแคว้นนั้น ทรงเป็นกษัตริย์ ที่ตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม พระองค์ไม่ใช่เพียงเสวยราชสมบัติอยู่ ภายในพระราชวังเท่านั้น แต่ยังหาโอกาสเสด็จออก ตรวจตราบ้านเมืองเป็นครั้งคราว เพื่อไต่ถามทุกข์สุขของไพร่ฟ้า อาณาประชาราษฎร์ตัวแว่นแคว้น จึงทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงพระสงฆ์นิกร ที่อาศัยภายใต้ร่มพระบารมี พระเจ้ากาสิกราช ทรงมีพระสนม จำนวนมากถึง 16,000 นาง หากแต่ว่าพระองค์ไม่ได้สบายพระหฤทัยแต่ใดนัก แต่เกรงว่าในไม่ช้า คงต้องถึงคราวสูญสิ้นราชบัลลังก์เป็นแน่ เพราะธรรมดาว่า พระนครที่ไม่มีรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ ย่อมจะถูกกษัตริย์ต่างเมือง ยึดครองราชสมบัติได้โดยง่าย เนื่องจากในบรรดาพระสนม 16,000 นางของพระองค์ ไม่มีแม้แต่พระนางเดียว แต่กำเนิดราชทายาทแก่พระองค์ แม้แต่พระนางจันทาเทวี ผู้เป็นพระอัครมเหสี ยังไม่อาจประสูติพระโอรส หรือพระธิดาเพื่อพระองค์ได้เลย ขณะที่ทรงปริวิตกถึงเรื่องนี้อยู่เพียงลำพัง ภายในพระราชฐาน พระองค์ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นชาวเมืองทั้งหญิงและชาย พากันมาชุมนุม อยู่ที่พระลานหลวงอย่างคับคั่ง ทรงสงสัยว่า ชาวเมืองมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร ถึงได้พากันมาชุมนุมกัน นี้เป็นราชประเพณี ในการปกครอง ซึ่งเมื่อชาวประชาเกิดความทุกข์ร้อนอันใด ก็จะมาชุมนุมกันร้องเรียนต่อพระราชาโดยตรง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พระทรงเห็นชาวเมืองมาชุมนุมกันอย่างนี้ จึงตรัสเรียกให้เหล่าอำมาตย์ และข้าราชบริพารใกล้ชิด มาเข้าเฝ้าโดยด่วน แล้วตรัสถามว่า พวกชาวเมืองมาชุมนุมเรื่องอะไรกันหรือ ทรงได้รับรายงานเบื้องต้นว่า ชาวเมืองปรารถนา ให้พระองค์ทรงมีพระโอรส พอทรงสดับดังนั้นก็ทรงแคลงพระทัยว่า ไม่น่าจะใช่ เราจะมีโอรส หรือไม่มี ก็เรื่องของเรา เป็นจะเดือดร้อนอะไรชาวเมืองเลย จึงทรงรับสั่งว่า มาเถิดท่านทั้งหลาย เราจะไปฟังด้วยหูของเราเองว่า พวกเขาเดือดร้อนในเรื่องอะไรกันแน่ จึงเลือกเสด็จออกจากพระตำหนัก ไปถึงที่ประชุมของปวงประชา ประทับนั่งบนพระราชอาสน์ อันเป็นสถานที่รับร้องทุกข์ของชาวเมือง แล้วตรัสถามว่า พวกท่านมาประชุมกันด้วยเรื่องอันใดหรือ ส่วนว่าชาวเมือง จะกราบทูลร้องทุกข์เรื่องอะไรนั้น ก็มาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย